อันนี้ขออนุญาตถ่ายรีวิวลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นโปรสามร้อยห้าสิบนะคะ นี่ลูกค้าไม่เคยใส่วิกนะ แต่ว่าก็อยากจะ ลองใส่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ก็สวยดีนะพูดถึง คือทรงก็จะเป็นทรงสไลด์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสระได้รีดได้ค่ะ จริงๆผมน้องยาวมากนะ แล้ว เอ่อใส่ตัวนี้ทับไปก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งเลย ก็คือสดใสดีข้างหลังเนียนเหมือนกันนะ คือหัวจริงๆผมลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยพอเวลาเราใส่เราก็เก็บใส่เน็ตไปก็จะได้ความ กระชับเนาะแน่นไหม
แน่นมากค่ะ
แน่นใส่เนียนด้วย
ใส่ดี
สวยอยู่นะพูดถึงนะ
ค่ะ
ข้างหน้าเราก็ปัดได้ทุกฝั่งเลยซ้ายขวาแสกกลางหรืออะไรก็ได้อันนี้คือเราก็ค่อยๆเก็บค่อยๆเล่นเอา อืมสวยอยู่ ใช่อะ ข้างหลังจริงๆเขาก็จะเป็นแบบถ้าถ้ามาข้างหลังทั้งหมดก็จะเป็นสไลด์
เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะ
ใช่สามารถตัดแต่งได้ถักเปียอะไรได้หมดทุกอย่าง เส้น
ไปทางนี้ก็ได้ค่ะ
ต้องค่อยๆเล่นนะคือเหมือนแบบเรายังไม่ไม่เคยใส่เนาะมันก็จะยังไม่รู้มุม แต่พอใส่ใส่ไปก็คราวนี้ก็เล่นได้สบาย
ใช่
ปัดซ้ายปัดขวาไหนลองหันมาฝั่งนี้ นะคือเราต้องค่อยๆค่อยๆแสกค่อยๆเล่นไป ซ้ายขวาด้วยสวยอยู่นะได้ใช่ แต่ว่าเหมือนเรายังไม่ได้แบบว่าปัดปัดมันได้ได้มุมมากอะเนาะ
ใช่ ยังแต่งข้างหน้ายังไม่ค่อยนั่นเราต้องไปแต่งเอาข้างหน้า
อืม ใช่ ใช่ เออพอดูดูไปแล้วก็ก็ได้อยู่นะพูดถึงนะใช่
สวย
มันก็แบบว่ายาวกำลังพอดีไม่มันป่าบ่านะเนาะมันก็กำลังแบบว่าไม่
เห็นไหมเนี่ยมัน
ใช่ไม่รำคาญเกิน
ใช่
ค่ะรุ่นนี้ปกติขายอยู่ห้าเก้าเก้านะคะจัดโปรสามร้อยห้าสิบบาทใครอยากได้ก็ทักแชทแอดมินเพจได้นะคะรุ่นนี้สวยสวย ใส่ไปแล้วก็สวยเรื่องอยู่กับนางแบบเอาไม่ใช่ <laughs> จริงๆก็อยู่ที่ความมั่นใจ
<laughs> เดี๋ยวก็นั่งแบบหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> คือจริงๆใส่วิกคืออยู่ที่ความมั่นใจของทุกคนเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็จะใส่มาถ้าถ้าเราไม่มีความมั่นใจมันก็จะใส่ออกมาได้ได้ไม่ไม่สวยเต็มที่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยขนาดไม่เคยใส่ตอนแรกก็ว่า เหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจนะแต่พอใส่ไปใส่มาเริ่มปัดซ้าย
มันเนียนเข้าไปกับผมเลยนะคะ
เนาะมันแน่นกระชับดีด้วย
ใช่ แน่นค่ะไม่หลุดค่ะ
อืมแน่นจริง <laughs> จริง
เห็นไหมไม่หลุดค่ะ
อืม
รีวิวให้
ซอฟไปเลยใช่โดนลมโดนอะไรได้หมดใส่ไปทะเลได้สบายมาก ใครอยากได้ทักแชทได้มินเพจเลยนะคะขอบคุณค่ะ เนียนอยู่นะได้